เห็ดปวกครับบัดนี้
ปวกครับ โอ้ออกใกล้ๆกันเลยครับเห็ด โอ้เห็ดปวกครับเปิดดอกไงครับผมพูดนะครับหน้าตาเห็ดปวกครับโอ้สุดยอดสุดยอด
ดอกงามครับ ดอกงามครับ พ่น
โอ้ยออกครับ
เต็มเลยพี่น้อง
แน่นอนครับโอ้มีแต่ดอกใหญ่ๆเลยครับ
ดอกนี้มองนี่เบิ่งดอกนี้พี่น้อง
โอ้แน่นอนครับสุดยอดเลย คุณไก่แมนด้วยครับพี่น้อง
เอา พี่
นี่ครับ โอ้
เต็มเต็มเต็ม
ออกยาวครับมันได้ออกมันออกเป็นแถวเลยครับ โอ้สุดยอดเลยครับ สวัสดีครับ มื่อนี้เดี๋ยวผมจะพามาเก็บเห็ดครับผม ก็ได้ข่าวว่าเห็ดออกครับอยู่ในป่านี่ครับ นี่ครับ เป็นป่ายูคาครับผม กับเป็นไดเดามาเบิ่งกันเลยครับ ไปหากันเลยครับ นี่ครับสิ่งที่ตามหามันนี่ก็มาเบิ่งเห็ดขมครับ กับเห็ดปวกครับผม ไปเบิ่งกันเลยครับโอ้ นี่ครับ ใส่อันนี้เห็ดเห็ดแนวนี้นี่มัน สวยครับมันคล้ายๆสไตล์เห็ดละโงกครับผมนี่ครับ แต่มันกินไปเลยครับเป็นเห็ดเบื่อเลยครับนี่ นี่ครับ โอ้นี่ครับเบิ่งครับ ดอกนี่สุดยอดความงามเลยครับ นี่ครับดอกใหญ่ๆยาวๆเลย นี่ครับ เห็ดละโงกมันกับสีสไตล์เดียวนี้ครับแต่มันบ่บ่แม่นเห็ดละโงกนะครับ ไปเบิ่งต่อครับเห็ดกินบ่ได้ครับตัวนี้ มากับเซียนปุ๋ยครับผม
กำลังจะมาเห็ด
นี่ครับ มาหาเห็ดกันครับ
ครับผม
ไปเลยครับ หาไปเรื่อยๆครับผม สิมานบ่มานกะบ่รู้ครับ เห็นตาม เขาว่าเห็ดออกครับช่วงนี้ก็เลยมา
อาจจะมีมั้งห้อยห้อยเขาเคลียร์อยู่นี่
ถ่ายให้เบิ่งครับผม
อาจจะมีอยู่
โอ้นี่ครับห้อยเขาเคลียร์ มาตามหลังเอาครับ เขามาแต่เสาเขามาเก็บกันแล้วครับ หาไปเรื่อยๆครับ
จะออกว่า
แต่ก่อนปลานี่บ่เคยพลาดครับผม มันเคยออกทุกปี จะมีเห็ดบ่ครับหาเบิ่งก่อนนะ
เอาพอแล้วเฮ็ดยังบ่นี่เฮ็ดยังบ่นี่พี่น้องเบิ่งเด้อนี่
เห็ดหยังครับมาเบิ่งกันครับ
เอา เอาโอ้เฮ็ดทางรถไฟตัวนี้
โอ้ นี่ครับคือเอิ้นเห็ดทางรถไฟอู้ออกหลายครับพี่น้อง
กินได้ครับกินได้ เฮ็ดทางรถไฟครับ
โอ้ ออกหลายครับ
หลายครับครับ
พูนครับเบิ่งมันออกครับป๊าดพูนน่ะเลี้ยงไปพูนเลยครับพูนน่ะ
ทางรถไฟครับพี่น้อง
พูนน่ะอีกจุ่มหนึงครับผม
อย่ามาเด้อครับขี่โยพี่น้องเอ้ยผู้ใดมาเก็บน้ำก็เลย
<laughs> ขี่เยอะมันวะ
ขี่โยขี่โยครับ
<laughs>
โอ้ออกหลายครับ
โอ้สุดยอดครับพูนนะครับจิ้มเอาจิ้มเอาเลยครับ โอ้แน่นอนครับ จิ้มเอาจิ้มเอาเลย
ออกหกๆเลยนี่
ครับ
ออกใหม่ๆเลย
สุดยอดเลยครับ นี่เห็ดทางรถไฟเลยครับนี่ครับ นี่ครับหน้าตาเห็ดทางรถไฟนี่ครับเป็นจังซี่ครับ โอ้สุดยอดเลยครับหมานแล้วครับ
มาแล้วมาแล้วพี่น้อง
แหกหมานแล้วครับเขามาเทแหลก
โอ้ จะเลย
ออกหลายครับ โอ้สุดยอดครับ
ครับมาแล้วมาแล้ว
น้ำขึ้นก็หาปลาครับน้ำแห้งก็เก็บเห็ดครับผม
เอาครับพี่ก็ออกดีครับพี่
โอ้สุดยอดครับ
พี่น้องเงาเลย เงาเลยครับ
เห็นเขาว่าพวกเห็ดปวกเห็ดขมมันออกครับก็เลยมาเบิ่งกัน
เงาเลยครับพี่น้อง ออกคักออกคัก
โอ้สุดยอดเลยครับ
ทางรถไฟได้พี่น้องเนี่ย กินได้ครับเห็ดนี่
สุดยอดเลยครับ
ไปตัว
หาไปเรื่อยๆครับผม
เอาฟุกอีกครับพี่น้อง
โอ้เห็ดปวกครับ
เห็ดปวกครับบัดนี้
โอ้ออกไกลๆกันเลยครับเห็ด โอ้เห็ดปวกครับเปิดดอกไงครับผมพูดนะครับหน้าตาเห็ดปวกครับโอ้สุดยอดสุดยอด
ดอกงามครับ ดอกงามครับ พ่น
โอ้ยออกครับ
เต็มเลยพี่น้อง
แน่นอนครับโอ้มีแต่ดอกใหญ่ๆเลยครับ
ดอกนี้ดอกนี้เบิ่งดอกนี้พี่น้อง
โอ้แน่นอนครับสุดยอดเลย พุ่นกับอีกแมนด้วยครับพี่น้อง
เอา มาหอดพี่
นี่ครับ โอ้
เต็มเต็มเต็ม
ออกยาวครับมันได้ออกมันออกเป็นแถวเลยครับ โอ้สุดยอดเลยครับ
เบิ่งดอกนี้พี่น้องคน งามหลาย
โอ้แน่นอนครับแน่นอน
งามคักงามคักดอกนี้
ดอกยางงามเลยครับดอกใหญ่ๆเลยครับ
โอ้ คน
โอ้สุดยอดเลยครับ
อย่างงามพี่น้องเลยเอาพุ่นดอกบักไงเลย
นี่ครับมันออกเป็นแถวเลยครับ
ผู้ได้ญาติเลยครับพี่น้องงานนี้
โอ้ดอกงามๆเลยครับ
โอ้ดอกนี่
โอ้สุดยอดเลยครับ
เบิ่งตะขาเด้อพี่น้องบน
โอ้ใหญ่อีหลีครับนี่
แค่ของแท้
พุ่นครับนั่นอีกดอกหนึ่งเด้อโอ้ดอกใหญ่ๆเลยครับ
ใช่ล่ะ
พุ่นพุ่น นี่นี่
เอา
โอ้ดอกใหญ่ๆเลยครับ
ออกครับพี่ที โอ้ยบ่เห็น
โอ้สุดยอดเลยครับ
ปาดดอกนี่
โอ้ครับ
โอ
เซียนปุ๋ยนี่สุดยอดเลยครับ
้ เบิ่งตะขาละพี่น้องเอ้ย
หว่านแหกะเก่งครับหาเห็ดกะเก่ง
โอ้โห
โอ้สุดยอดเลยครับ
สุดยอดสุดยอด ครับครับครับ
โอ้นั่นเห็ดขมครับ นี่ครับ
เอาเห็ดผมออกอีก
โอ้นี่เห็ดนี่หน้าตาเห็ดขมครับนี่ออกเป็นแถวกันครับ
ปาด เห็ดขมพี่น้องเห็ดขม
โอ้สุดยอดเลยครับนี่ครับเห็ดขม นี่ครับ เมื่อนี้มาสองคนครับผมได้ข่าวว่าเขาบอกว่าเห็ดออกครับก็เลยมาเบิ่งกัน โอ้เห็ดขมครับป๊าด มีแต่ดอกงามๆเลยครับใครอยากมาก็มาเด้อครับพี่น้อง มาเก็บเลยเด้อครับ
ออกคักออกคัก
เห็ดกำลังออกครับผม
พอได้กินอยู่ครับพอได้กินอยู่
สุดยอดเลยครับ ครับปลาบาดมังไม้เด้อนี่ใครอยากมาก็มา สร้างก็หลายครับ
ออกอีกบ่
เห็ดก็ออก
เอา มาตั้งผีตัวนี้
โอ้สุดยอดเลยครับ นี่ครับหน้าตาเห็ดขมครับ นี่ครับดอกมันสีม่วงๆครับผม โอ้
พี่ออกก็พี่พี่น้องพุ่น
ดอกงามๆเลยครับ คุณนะครับออกยาวไปเลยครับ
ออกก็พี่พี่ พี่ งามคักงามคัก พี่พี่น้องเอ้ย
สุดยอดเลยครับ
กำลังจูจูก็มี ดอกนี้
ถ้ามันได้ออกมันออกเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนะครับ
ที่โดนแล้ว
นี่ครับเก็บออกมาแล้วสักพักอะย่างต่อครับผม นั่งกินน้ำซ่อมเมื่อยแล้วครับ หาไปเรื่อยๆครับ หาเก็บไปเรื่อยๆครับนี่ครับ บรรยากาศป่ายูคาครับผมนี่ครับเคลียร์หาไปเรื่อยๆอันไหนเป็นตะออกก็เคลียร์เบิ้งครับ
ออกว่า
โอ้นะครับเห็ดปวกครับอยู่ข้างหน้า
เอา พุกเลยครับ
โอ้นี่ครับ โอ้ออกอีกแล้วครับเห็นอีกแล้ว
พุกเลยครับพุกเลยพี่น้อง
โอ้ สุดยอดครับ เห็ดกำลังออกใหม่ครับผม
ออกไปไหนน้อ
นี่ครับเบิ้งดอกใหญ่ๆแล้วครับ
เอา มาตั้งพี่ เพิ่งนะพี่น้องเอ้ยคน
โอ้มีแต่ดอกใหญ่ๆเลยครับเห็ดปวกเด้อครับพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นเห็ดปวกใหญ่ครับเห็ดปวกตาบ
พวกตาบครับ
สุดยอดเลยครับ
พวกตาบ
นี่ครับ
ดอกนี้เพิ่งนะพี่น้องพุ่น
โอ้ดอกใหญ่ดีครับ
เออ คักไงเนี่ย
สองดอกไงครับกันค้นปนนะครับสองดอกกับพ่อปนแหละครับ
หาก ดอกมันไงหากมันเลิกพี่น้อง
โอ้สุดยอดเลยครับ
โอ้
โอ้ครับเบิ่งดอกครับ ป้าดดอกใหญ่อีหลีครับโอ้สุดยอดสุดยอด
ดอกมันไง หากบึกเลิกเลย
ปุ่นครับอีกจุ่มหนึ่งครับผม
เอา
โอ้ออกครับ
คน
โอ้ยนี่ออกเป็นแพร่เลยพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเด้อเห็ดปวกตาบครับ
เบิ่งนะพี่น้องเอ้ย
นี่ครับใครบ่เคยเบิ่งเห็ดปวกตาบมันออกครับมาเบิ่งเด้อนี่
เบิ่งนะพี่น้องคน
โอ้โอ้สุดยอดสุดยอด
เหยียบมาบ่ทัน
โอ้เขาว่าเห็ดออกออกของเขาอีหลีครับผม
เกือบมาบ่ทันครับนี่
โอ้แน่นอนครับถือว่าหมานแล้วครับมื้อนี้ครับ สุดยอดเลยครับ โอ้แน่นอนแน่นอนครับ โอ้อยู่บ้านนอกกันยังสี่แหละครับหากินได้ทุกทุกอย่างทุกแนวครับ โอ้เห็ดปวกครับผม เซียนปุ๋ยนี่เซียนหาเห็ดครับผม
มัน มันมีดอก
ว่านแหหาปลากะเก่งครับ
มันมีดอกไอ้
หาหนูหาปลาหาทุกอย่างครับผม
โหว่า
ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับเดี๋ยว มีคลิปอีกหลากหลายครับผมบ่ว่าจะหาหนูหาหยังมีทุกอย่างครับผม
โอ้ย
โอ้สุดยอดเลยครับ
แบบมาบ่ทัน
โอ้เห็ดออกครับเห็ด แต่ละจุ่มครับ คนมาเก็บนี่ครับสุดยอดเลยครับสายเก็บเห็ดนี่ โอ้มักเลยครับมาเจอสิครับ สุดยอดเลยครับ โอ้เห็ดไหม งามอีหลีครับ
ดอกจูก็มีพี่น้อง
โอ้มีแต่ดอกงามๆเลยครับ โอ้สุดยอดครับสุดยอด ปูนะครับเห็ดผึ่งขม กระออกครับผม
เอา
นี่ครับ
นี่อีก
ปลาปลายูค่าเด้อครับไม้เมื่อนี่มาหาเก็บเห็ดกัน โอ้ เห็ดผึ่งขมครับเห็ดผึ่งขมครับมันออกออกเป็นแถวเลยแหละครับถ้ามันได้ออกแล้ว
นี่สิเอาดอกได้ดีก่อน หลายโพด
โอ้สุดยอดครับ เห็ดก็เริ่มได้หลายแล้วครับ กระตาใหญ่เด้อครับบ่แม่นกระตาหน่อยครับนี่
ว่าเดี๋ยวแจ้งแล้ว
พูนครับ เลาะโพนครับผม โอ้เห็ดปวกครับดอกใหญ่ๆเลยครับ
นี่แหละครับ
โอ้สุดยอดครับ เห็ดปวกเด้อครับนี่พี่น้อง
งามหลาย
แต่ดอกใหญ่ๆเลยครับ พอได้ทายพี่น้องเบอร์กันครับผม
โอ้ยบ่ได้ขาครับพี่น้อง
ขาดครับผม
ขาขาด
โอ้สุดยอดเลยครับ นี่ครับหาไปสักพักแล้วครับกับพ่อได้กินครับผม โอ้เบิ่งครับสุดยอดเลยครับเห็ด บ่ว่าแต่สิเห็ดทางรถไฟเห็ดปวกครับผมเห็ดผึ่งขม นี่ครับกับพ่อได้ให้พี่น้องพ่อได้เบิ่งกันครับบรรยากาศในป่าครับผม
พอได้กินอยู่ครับผม
ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับไปละครับขอบคุณครับ